การเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งนะครับของคนบางกลุ่มนะครับกำลังถูกตั้งข้อสงสัยนะครับว่าเป็นการรัฐประหารเงียบนะครับก็คือเรื่องของการเสนอแนวทางเลื่อนวันเลือกตั้งจากวันที่ 2 กุมภาพันธ์ออกไปนะครับเพื่อที่จะแย่งชิงอำนาจนอกเหนือจากความเป็นประชาธิปไตย ซึ่งในมุมมองของนักวิชาการนะครับด้านนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์กลับเห็นว่าเป็นเรื่องที่ไม่สามารถเกิดขึ้นได้เพราะว่าอยู่นอกเหนือกฎหมายตามครรลองของประชาธิปไตย ชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณณัฐวุฒิ กลับเจริญ
การเลือกตั้งที่หลายฝ่ายเป็นห่วงว่าอาจจะถูกเลื่อนออกไปจากกำหนดเดิมในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ เพราะบุคคลบางกลุ่มไม่ยอมให้เกิดขึ้น จนมองว่าเป็นเกมการยื้อการเลือกตั้งกำลังกลายเป็นการแย่งอำนาจรัฐ โดยใช้วิธีการบางอย่าง หรือที่หลายคนวิเคราะห์กันว่าเป็นรัฐประหารเงียบ เพราะหากประเทศไม่มีการเลือกตั้ง นั่นหมายถึงสภาวะสุญญากาศทางการเมืองไทยนายพนุมาตรขัดเงางาม อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ระบุว่าการเลื่อนการเลือกตั้งในครั้งนี้ คือการแย่งอำนาจรัฐ โดยเป็นการลดความน่าเชื่อถือของรัฐบาล และการอ้างว่าเสียงส่วนใหญ่ไม่ต้องการให้มีการเลือกตั้ง นั้นคงไม่สามารถอ้างถึงเสียงประชาชนของทั้งประเทศได้
คำว่ารัฐประหารเป็นการแย่งอำนาจรัฐไม่ว่าจะปฏิวัติหรือรัฐประหารนะครับเป็นการแย่งอำนาจรัฐแต่ในกรณีอย่างเนี้ยมันไม่ถึงขั้นที่จะเป็นการแย่งอำนาจรัฐเลยนะครับเพราะฉะนั้น อาจจะเป็นการ ทำให้พูดง่ายๆคือ discredit หรือทำให้ฝ่ายรัฐบาลนะครับไม่ได้รับความยอมรับเพราะอย่าลืมว่านะครับทุกกลุ่มทุกฝ่ายเนี่ยกำลังมุ่งไปสู่การเลือกตั้งนะครับมันรัฐบาลก็ดีนะครับฝ่ายนะครับเสื้อ หลากสีก็ดีนะครับพร้อมและประชาชนส่วนใหญ่ผมใช้ว่าส่วนใหญ่ที่อยู่นอกเหนือจากกรุงเทพก็พร้อมที่จะไปเลือกตั้งสังเกตได้ง่ายนะครับการที่กำหนดให้มีการเลือกตั้งนะครับนอกสถานที่เนี่ย2 ล้านกว่าคนที่เข้าชื่อนะครับมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาก่อนนะครับในการเลือกตั้งนั่นแสดงให้เห็นถึงว่าอะไรฮะว่าประชาชนส่วนใหญ่ก็ยังต้องการการเลือกตั้งอยู่นะครับอันนี้ขนาดเลือกตั้งก่อนเวลานะครับมันในต่างประเทศก็ดีเป็นแสนนะครับที่เข้ามาสู่ระบบการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นระบบการเลือกตั้งนะครับนะจะเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าจริงๆแล้วประชาชนคนไทยทั้งหมดเนี่ยนะครับเห็นอย่างไรในประเด็นรวมทั้งผมเชื่อว่าในประเด็นโดยในนะว่าประเด็นที่มีการ นะครับพยายามที่จะดำเนินการโดยกลุ่มม็อบกลุ่มปปสนี่นะครับว่าจะดำเนินการเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเอาพูดตรงๆนะครับก็เป็นการวัดอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ด้านนายสุขุมนวลสกุล นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์ ระบุว่าการเลื่อนการเลือกตั้ง ยังไม่ใช่การทำรัฐประหารเงียบ เป็นเพียงความต้องการของคนบางกลุ่ม ที่ต้องการปฏิรูปการเมืองเท่านั้น โดยไม่อยู่บนพื้นฐานของกฎหมายที่สามารถทำได้ และหากการเลือกตั้งไม่เกิดขึ้นตามที่กำหนด ถือว่าบุคคลที่ทำนั้นเจตนาไม่เคารพกฎหมายตามรัฐธรรมนูญที่บัญญัติไว้
การเลือกตั้งแล้วไป บอกว่ามันคือการรัฐประหารเงียบมันคงยังไม่ได้ เพราะว่าการรัฐประหารนี่คือการเปลี่ยนแปลงรัฐบาล โดยวิธีการที่ไม่ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญ โดยการใช้กำลัง เพราะนั้นก็เรื่องการเลือกตั้งจะไปถือว่าเป็นเรื่องรัฐประหารนี่คงไม่ได้ แต่คำถามก็คือว่าการเลื่อนการเลือกตั้ง มันต้องใช้ฐานกฎหมายนะ ไม่ใช่อยู่ดีๆนึกอยากเลื่อนก็เลื่อนนะครับเลื่อนก็เลื่อนนะ เพราะฉะนั้น มันคงไม่ใช่เป็นเรื่องที่ ทำกันได้ง่ายๆนะครับ
นักวิชาการด้านนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์ต่างเห็นตรงกันว่าการปฏิรูปที่จะสามารถเกิดขึ้นได้จริงจนจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองการปฏิรูปนั้นจะต้องเกิดขึ้นโดยนักการเมืองร่วมกันปฏิญาณตนเพื่อแสดงความจริงใจที่ชัดเจนว่าหากมีรัฐบาลแล้วจะมีการปฏิรูปซึ่งเชื่อว่าแนวทางดังกล่าวจะเป็นการแก้ไขปัญหาอย่างสันติที่สุดและถูกต้องตามครรลองกฎหมาย ณัฐวุฒิ กล่ำเจริญ NBT News Focus